คุณเป็นผู้รู้ทุกอย่างแต่ไม่ลงมือทำไหมครับ หลายคนเรียนรู้เยอะนะ ดูคลิปผมมาเยอะแล้วฮะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ลงมือทำสักทีฮะเขาติดอะไรฮะ คลิปนี้ผมจะบอกวิธีแก้ครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนอื่นบอกให้ทำนะฮะ อย่างอาจารย์โทนี่บอกว่าต้องสร้างตัวตนนะ อาจารย์บอกว่าต้องไลฟ์นะ อาจารย์บอกว่าต้องคิดบวกนะฮะ พอคนอื่นมาบอกอะฮะ มันจะรู้สึกเหมือนเป็นคำสั่งฮะ พอมันเป็นคำสั่งเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรมาต่อต้านอยู่ลึกๆ เพราะมีคนบอกให้เราทำแล้วก็ไม่ได้อยากทำดังนั้นวิธีการแก้ของเรื่องนี้ฮะ คือแทนที่คุณจะมองว่ามันคือคำสั่งอ่ะให้คุณสร้างความอยากที่เกิดขึ้นในใจขึ้นมาแทน ดังนั้นวิธีการแก้ของเรื่องนี้ฮะแทนที่คุณจะมองว่ามันคือคำสั่งเนี่ยคุณต้องสร้างความอยากให้มันเกิดขึ้นภายในใจฮะคุณต้องสร้างความอยากว่าให้คุณอยากทำขึ้นมาจากในใจของคุณเองครับทำได้ยังไงฮะทำได้อย่างนี้ฮะคือเขียนสิ่งที่คุณอยากทำเนี่ยพร้อมกับเหตุผลเชิงบวกครับสมมุติว่าคุณอยากจะไลฟ์นะฮะคุณต้องการที่จะไลฟ์นะแล้วคุณเขียนว่าเอ้ยคุณต้องออกมาไลฟ์แล้วนะไม่งั้นเจ๊งอย่างนี้ไม่ได้นะฮะคุณต้องบอกว่าการที่คุณออกมาไลฟ์เนี่ยจะทำให้คนอื่นทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าคุณมากขึ้นเนาะและสินค้าคุณตรงนี้มันจะช่วยเขาช่วยลูกค้าได้แล้วสินค้าเนี่ยมันสามารถเอาไปแก้ไขแก้ปัญหาชีวิตเขาได้ฮะอันเนี้ยมันคือการช่วยครับเห็นป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขียนสิ่งที่คุณต้องการทำฮะพร้อมด้วยเหตุผลเชิงบวกเนาะแล้วถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยมันควรจะเป็นเหตุผลเชิงบวกเพื่อคนอื่นด้วยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำแล้วนะเพราะฉันต้องการทำเพื่อคนอื่นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคือเทคนิคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเขียนมันออกมาแล้วก็อ่านมันบ่อยๆเพราะว่าพอคุณทำมันบ่อยๆแล้วเนี่ยอ่านมันบ่อยๆแล้วมันจะผุดขึ้นมาจากสมองคุณเองฮะแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการทำเนี่ยทำเพื่อคนอื่นนะไม่ใช่ว่ามีคนอื่นมาสั่งสั่งสั่งทำนู่นทำนี่ให้คุณทำมันจะเป็นคนละ feeling คนละอารมณ์ฮะกับการที่มีคนมาสั่งคุณนะว่าต้องทำนี่นี่นี่นะฉะนั้นนี่คือเทคนิคครับสำหรับคนที่รู้ทุกอย่างแต่ยังไม่ลงมือทำครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันเนี่ยสามารถกด add Line Master Tony ได้ครับ